ส่องภาพน้องกวินวัย3เดือน เริ่มโตจนพี่ๆแห่คอมเมนต์ทัก ขึ้นแท่นเป็นซุปตาฟันน้ำนมคนใหม่ของวงการเลยล่ะค่ะสำหรับน้องกวินเด็กชายกวินอัศวินเจนเซ่น ณรงค์เดช ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ศรีริต้า เจนเซ่นกับคุณพ่อกรณ์ ณรงค์เดชที่เข้าสู่วัย3เดือน น่ารักจำม่ำขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ และก็เป็นขวัญใจของพี่ป้าน้าอาทั่วประเทศเลยล่ะค่ะ ล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่ริต้าก็ได้โพสต์ภาพของน้องกวินที่กำลังใส่ห่วงยางเล่นน้ำอยู่ในอ่าง โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ลงน้ำครั้งแรกผมไม่ร้องเลยครับ พ่อแม่บอกผมเป็นปลาครับ หลังจากนั้นต่างก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของน้องกวินกันมากมาย นอกจากนี้ก็ยังมีบรรดาแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในความหล่อของน้องกวินอีกด้วยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ